ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคลื่อนไหวแล้วนะครับ หลังจากปิดฤดูกาลพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจด้านหน้าเวทีอย่างล้นหลามนะครับ ล่าสุดครับทุกคนน้องเนี่ยได้โพสต์ร่ายยาวครับ เอาไว้โดยมีข้อความที่บอกว่า ปิดฤดูกาลปีที่ 2 หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ต้องผ่านทั้งทุกข์และสุข แต่ก็จะมีพลังใจจากทุกๆท่านที่มอบให้ไม่เคยจากหาย เป็นอีกหนึ่งปีที่สนุกสนานมากๆ ปลื้มใจสุดๆนะครับ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ที่มาให้กำลังใจหล่าอยู่หน้าเวที และพ่อๆแม่ๆ FC ที่เข้ามาเบิ่งในกลุ่มปิด หล่าดีใจแฮงจ้านะครับที่หล่าได้มอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นอีกปีที่หนูก้าวมาอยู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณพี่ๆในวง พ่อพ่อแม่แม่ในวงนะครับ ครูบาอาจารย์ที่คอยตักเตือนหล่า คอยแนะนำหล่า แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆ ให้หล่าอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณนะครับโชว์สวยๆจากคณะทีมครูปอครูไก่ ที่จัดเตรียมโชว์สวยๆให้กับหลาในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังพ่อพ่อแม่แม่ FC จากต่างประเทศ พ่อพ่อแม่แม่ FC พลังเงียบของหลาทุกคนที่ไม่ปล่อยมือหลานะครับ ขอบคุณที่ไม่ทิ่มให้หลา แล้วก็มีพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยคอยให้กำลังใจหลา เป็นเกราะป้องกันให้กับหลานะครับ คงไม่มีหลาในวันนี้นะครับ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับ และสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือขอบคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านก็คงจะไม่มีคำว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้านะครับ นี่คือน้องอุ๋งอิ๋งครับทุกคนที่น้องเนี่ยได้มีการขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับนะครับ ด้านหน้าเวทีครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นข้อความที่ดีมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกกับทุกคนหนึ่งฤดูกาลเนี่ยน้องก็ผ่านทั้งทุกข์ผ่านทั้งสุขนะครับ ทุกคนทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าแต่ละวันเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจออะไรหน้างานบ้างนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ยังมีเกราะคุ้มกันนะครับ นั่นก็คือ FC แฟนคลับของน้องนั่นเองนะครับ ทุกคนน้องก็ถือว่าโอ้โหนะครับผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่างเยอะแยะมากมายครับภายใน 1 ปีนะครับท่ามกลางพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับที่ได้มีการมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนถือว่าฤดูกาลนี้นะครับ น้องเนี่ยเป็นคนที่ มอบความสุขให้กับแฟนๆ แล้วก็ทำตัวสวนกระแสทำตัวสวนกับความดังของตัวเองนะครับทุกคนน้องเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองดังมาจากไหนนะครับอุ๋งอิ๋งคิดว่าตัวเองทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดแค่นี้ ถือว่าน้องได้ทำให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าน้องสง่างามมากๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนน้องก็ยังได้โพสต์นะครับ ขอบคุณนะครับมาลัยทุกๆคนเลยที่มอบให้กับน้องนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหยาวมากๆครับ และน้องยังทิ้งท้ายเอาไว้อีกนะครับว่าขอบพระคุณนะครับ สิ่งของทุกอย่างที่มอบให้กับลา ขอบพระคุณทุกๆอย่างนะครับ ที่เฮ็ดให้เด็กน้อยคนนี้เด้อจ้านะครับ ลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้าพ้อกันวันเปิดฤดูกาลอีกหนึ่งรอบจ้านะครับ ทุกคน นะครับ วันนี้อุ้มอิมก็นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ เรานะครับก็ คือขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณน้องเนาะที่มอบความสุขให้กับเรา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ FC นะครับที่เป็นพลังใจให้กับน้องแบบนี้ อย่างเมื่อวานนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ได้มีการเนี่ยไปแจกเสื้อนะครับ ก็เป็นแจกเสื้อรูปน้องเนาะทุกคนก็คือแฟนคลับ FC ก็คือโอ้โหนะครับ เข้ามานะครับต้องบอกว่า รอรับเสื้อเนี่ยยาวเหยียดมากๆ ต้องบอกแบบนี้เลย FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเยอะมากๆ แล้วก็ใส่เสื้อน้องเนี่ย เยอะมากๆนะครับ แล้วก็อยากได้เสื้อน้องคือแบบ เยอะสุดๆนะครับทุกคนอ่ะท่ามกลางนะครับคนในวงการนะที่มาแสดงความยินดีกับน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะครับก็บอกว่าแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยจ้านะครับซึ่งพี่อ๋อมแอมเนี่ยก็ได้โพสต์นะครับทุกคนบอกว่าคือเกิดมาเพิ่งเคยเห็น <laughs> คนแบบว่าได้รับมาลัยทุกวันแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาลัยเยอะขนาดนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้นะครับให้น้องแล้วก็แฟนคลับของน้องทุกๆคนก็แล้วกันนะครับนะอ่ะนะครับสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ นะครับเราต้องบอกว่า คือ เราติดตามน้องมาได้ปีกว่าๆแล้วเนาะทุกคนสิ่งที่เราเห็นน้องก็คือความเสมอต้นเสมอปลายของน้องนะครับโดยที่น้องเนี่ย คือไม่คิดว่าตัวเองแข่งกับใครจริงๆในวงการนี้นะครับ ไม่คิดว่าตัวเองแข่งกับใครแล้วก็ทำทุกวันเนี่ยให้ดีที่สุดจริงๆสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับนะอุ้มอิ่ม คือ รู้สึกว่ามองอิงน้องก็ยังเป็นเด็กนะครับในทุกๆวันนะครับ อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นเด็กในทุกๆวันแล้วก็ยังเป็นคนที่เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะครับไม่ว่าใครจะแนะนำน้องนะครับไม่ว่าใครจะ เขาเรียกว่าอะไรอะติเตียนนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนแม้กระทั่งว่าน้องเนี่ยมีกระแสเนาะในเรื่องของมีคนมาว่าอะไรเงี้ยน้องอ่ะอย่างที่น้องบอกว่ามีทั้ง ทุกข์ทั้งสุขนะครับคะเคล้ากันไปแต่สิ่งที่น้องโดนตำหนิเนี่ยน้องก็จะเอามาพัฒนาตลอดเวลานั่นเองนะครับทุกคนและวันนี้นะครับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะปิดฤดูกาลแล้วนะครับอุ้มอิ้มก็ขอให้ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับมีแต่ความสุขนะครับทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่เนาะในฤดูกาลหน้านะครับก็ขอให้มีแต่ สิ่งดีๆปังๆเข้ามาฤดูกาลหน้านะครับเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งมีอะไรให้เราดู เยอะกว่านี้แน่นอนครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นงานพรีเซนเตอร์ นะครับงานต่างๆนะครับทุกคนที่รอเข้ามา จอคิวรอกันอยู่นะครับทุกคนนะ ก็มารอติดตามกันนะครับว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีผลงานอะไรออกมาสำหรับอุ๋งอิ๋งบ้างนอกจากภาพยนตร์แล้วพรีเซนเตอร์แล้วเพลงแล้วที่อาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยก็เกริ่นๆเอาไว้ว่าไม่แน่นะครับอาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยก็อาจจะแต่งเพลงให้กับน้องนะครับในฤดูกาลหน้าก็มารอติดตามกันนะครับทุกคน นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ยินดีนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งเนาะในมาลัยเงินล้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยจริงๆนะครับน้องก็เพิ่งเคลื่อนไหวเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ